เนี่ยการที่เราไปเอาไอ้คนขายบ้านเนี่ยนะครับทำบ้านขายเนี่ยแล้วก็เอามาเป็นนายกเนี่ย นะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าบางทีวุฒิภาวะเขาก็ไม่สมบูรณ์พอนะครับนะมันไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำประเทศ หลายๆอย่างนะครับท่านบรรณวิทย์ ก็คงเห็นข่าวนะครับ นะการแต่งตัวของนายกเศรษฐา ใส่ถุงเท้าสีชมพูอย่างเงี้ยนะใส่สูทสีต่างๆนะครับมันไม่ดูกาลเทศะ นะครับไอ้เรื่องแบบนี้นะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ ไป ควรจะไปอวด นะครับเพราะว่าตัวเองมีตำแหน่งเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ผู้นำแฟชั่นนะครับที่จะไปใส่ชุดอะไรก็ได้นะ ไปงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องคำนึงถึงความเหมาะสมมันเป็นหน้าเป็นตาของ คนไทยทั้งประเทศ นะครับผมดูแล้วรู้สึกว่า วุฒิภาวะของ นายกเศรษฐาเนี่ยมันต้อง แก้ไขนะผมว่ามันต้องแก้ไข นะครับถ้า คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับอยากจะให้คนไทยยอมรับให้คนทั้งโลกยอมรับนะครับ แกก็ต้องปรับปรุงหลายอย่างนะครับปรับปรุงเรื่องบุคลิก นะฮะปรับปรุงเรื่อง อะไรอะเรื่อง การควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ ควรที่จะ หาข้อมูลหาความรู้ให้มากกว่านี้ก่อนที่จะ ให้สัมภาษณ์หรือจะพูดอะไรออกมานะครับต้องเช็คข้อมูลอะไรให้ดีเสียก่อนนะครับที่จะพูดอะไรออกมาเพราะมิฉะนั้นเนี่ยมัน พูดออกไปแล้วเนี่ยมันบางทีมันผูกพัน นะครับแล้วมันก็จะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด นะครับพูดไปแล้วเนี่ยนะจะมาแก้ตัวที่หลัง นะครับไอ้คนที่จะมาแก้ตัวให้โฆษกรัฐบาลหรือ ตัวคุณเศรษฐาจะมาแก้ตัวเองเนี่ยนะมันก็หมดความน่าเชื่อถือ นะครับมันก็เป็นปัญหา ทั้งหมดนี้ก็เป็นปัญหานะครับเกี่ยวกับตัวผู้นำประเทศนะครับตัวคนที่จะมาดำรงตำแหน่ง นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ คนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเป็นนายกก็ต้อง สังวรเอาไว้นะครับว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะขึ้นมาเป็นนายกนะครับจริงฮะใครก็ได้อยากจะเป็นนายกก็เป็นก็เข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ได้แต่จะเป็นได้ดีไหม นะครับ
ค่ะ
นะจะทำหน้าที่ได้ดีไหม นะครับจะได้รับการยอมรับหรือไม่นะครับก็เหมือนอย่างคุณประยุทธ์เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมา 7-8 ปีคุณประยุทธ์ก็เป็นตัวตลก
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับที่คนหลายคนเขาก็ ยังพูดถึงอยู่นะคุณเราก็คิดว่าพ้นจากคุณประยุทธ์ไปแล้วเนี่ยนายกที่มาจากการเลือกตั้งนี่มันน่าจะดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่ามันก็พอกัน
ค่ะ
มันแย่กว่าอีกครับอาจารย์วีระแย่กว่าอีกครับแต่งตัวไม่รู้เรื่องพูดจาไม่รู้เรื่องเรียกข้าราชการประจำมาด่าทุเรศครับ
นะครับ นั่นน่ะสิครับ ครับ
แล้วไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยอาจารย์วีระว่า มันไปได้เหรอครับ
ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ ล่มครับ
อืม
มันก็คงจะ อ้างว่าเป็นว่าเนี่ยเป็นนโยบายหาเสียงแล้วเขาไปตั้งใจอยากจะทำแต่ที่ทำไม่สำเร็จก็เพราะว่า กฤษฎีกาหรือว่า กฎหมายมันไม่ผ่าน นะก็จะไปโทษตรงนั้นแหละครับคอยดูเถอะผมว่าไปจบตรงนั้นแล้วครับ
แหมมันก็อย่างว่านะครับผมว่า เอากันตรงๆเลยนะครับ ว่าไอ้นิดนึงเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนนะครับ
ครับ
อาจารย์วีระว่าไงครับ
ประเด็นคุณเศรษฐาเหรอครับ
ใช่ครับเศรษฐานายกนิดนึงก็ชื่อนิดนิดนึงเนี่ยว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนเนี่ย
ก็ นายกตัวจริงเขาก็พร้อมแล้วนี่ครับ
พร้อมแล้วครับเดี๋ยวก็มาแล้ว
คุณอุ๊งอิ๊งเขาก็พร้อมแล้วนี่ครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นหัวหน้าพรรคเต็มตัวแล้วนี่ครับ
ใช่ครับ ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งพร้อมเต็มตัวแล้วครับตอนนี้นะ อันนี้ก็ต้องดูว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับจะ ออกจากตำแหน่งในสภาพใด นะครับในเงื่อนไขใด
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะไป ด้วยเรื่องอะไรนะครับ
ค่ะ
มันก็คงไม่ยากหรอกครับนะถ้ามี อะไรอะ ลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็มีการเซตประเด็นทำเรื่องให้เป็นเรื่องขึ้นมาได้หรือเป็นดีไม่ดีตัวแค่เองอะทำตัว
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำเรื่องเองนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ